อ่ะขอตอบคำถามพี่เขาสักหน่อยแล้วกันเนาะเขาบอกว่าเก่งจริงเรื่องนั้นใช่ไหมคงผ่านผู้ชายมาแบบว่าหลายหมื่นครั้งหรือหลายพันคนดูถูกกันไปหลักหมื่นหลักพันนะคะระดับนี้ต้องหลักแสนหลักล้านคนแล้วแหละเพราะว่าอะไรคะลูกค้าวันละ100ถึง200บ้านแต่จะคิดง่ายๆวันละ100บ้านก็พอนะคะ1เดือนตั้ง 3,000 คนน่ะแล้วคิดดูนะคะว่า1ปีเนี่ย30,000กว่าคนแล้วนะแล้วทำแบบนี้มา6ปีแล้วคิดกลมๆสั้นๆนะคะ6ปีเนี่ยมัน200,000กว่าคนแล้วผ่านผู้ชายมา200,000กว่าคนแล้วค่ะไม่ได้ผ่านแค่หลักหมื่นหลักพันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะผู้ชายทุกคนที่สนใจเนี่ยคือเขาอยากจะบำรุงฟื้นฟูเรื่องสุขภาพนะคะแล้วอยากสร้างความพึงพอใจให้กับแฟนไม่ใช่โอ้โหเอาแต่ตัวเองนะคะจึ๊กๆตัวเองจบแล้วตัวเองก็จะไปนะคะปล่อยให้ผู้หญิงไม่ถึงจุดแบบนี้ก็ไม่โอเคนะคะแล้วที่พี่บอกว่า ใช้ลิ้นแบบนั้นแบบนี้จริตผู้หญิงค่ะพี่มีอะไรกันต้องมีจริตนะคะถ้าไม่มีจริตมันก็ไม่อร่อยค่ะเหลือพี่อาจจะเคยชินแบบว่าแฟนไม่ อะไรนอนเป็นท่อนไม้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะมีอะไรกันต้องมีจริตสักหน่อยนะคะ